ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
กิจกรรมมอบชุดตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยตนเอง Rapid Antigen Test Kit ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ที่ห้องประชุมชั้นสอง อาคารศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมการมอบชุดตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยตนเอง Rapid Antigen Test Kit ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการร่วมกันจัดขึ้น โดยมีนายแพทย์นเรศฤทธิ์ ขัตถศรีมา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ นายแพทย์นนท์จินดาเวช นายประกิตวงศ์ประเสริฐ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยสสอัครวัฒน์อัศวเหมสสถาปกรณ์กุลเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการหม่อมหลวงสกุลมาลากุล
เช้านะคะเรายังได้รับเกียรติจากท่าน สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการท่าน
สมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนคณะผู้บริหารสภาอบจสมุทรปราการ นายสุนทรปานแสงทอง ดรพิริยะโตสกุลวงศ์ นายสมลักษณ์ควรสงวนรองนายกอบจสมุทรปราการ นางสาวชนธิดาสวเหม ดรรัชชานนท์ทองอาราม เลขานุการนายกอบจสมุทรปราการ นายสมควรชูสวัยประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ
สถาปกรณ์กุลเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
และพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียง นางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้กล่าวว่าสำหรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ และพี่น้องอสม ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าทุกท่าน ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ผ่านมาทุกท่านทุกภาคส่วนได้ทำงานกันอย่างหนัก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ก็ได้มีการดำเนินงานเพื่อสนับสนุนให้มีการป้องกันควบคุมและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มาโดยตลอดเช่นกัน ตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ก็ได้มีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์เคมีภัณฑ์เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาด เช่น แอลกอฮอล์ เจลล้างมือ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้กับหน่วยงาน สถานศึกษาพี่น้องประชาชน จัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ และวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นสนับสนุนให้แก่โรงพยาบาลสมุทรปราการ ประสานการดำเนินงานกับหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งทางหอการค้าได้มอบรถตรวจโควิดความดันลบ พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสมุทรปราการ เพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลและตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงได้มอบอาหารน้ำดื่ม สนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนัก เตียงผู้ป่วยมีไม่เพียงพอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการสนับสนุนการจัดตั้งสถานที่กักกันโรคท้องที่ แอล คิว Local Quarantine ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ สนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจ ดับเบิลยู เอช เอ บางปลา ร่วมกับโรงพยาบาลสมุทรปราการ จากนั้นได้มีการจัดหาวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้แก่ประชาชน จำนวน สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน โดส คิดเป็น สองแสนสี่หมื่นสองพัน คน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้อย่างรวดเร็วขึ้น เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนตั้งแต่ เก้า สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา จากการดำเนินการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและทุกภาคส่วน ผนวกร่วมกับความเข้มแข็งในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการพี่น้องอสมทุกท่านทำให้จังหวัดสมุทรปราการบ้านของพวกเรามียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่อง จากวันละพันกว่ารายลดลงเหลือ สองถึงสามร้อย ราย แต่อย่างไรก็ตามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ก็จะยังคงเดินหน้าร่วมป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กับทุกท่านและทุกหน่วยงานต่อไป ซึ่งวันนี้ได้มีการจัดซื้อและส่งมอบชุดตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยตนเอง Rapid Antigen Test Kit ชุด เอ ที เค จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุด เพื่อสนับสนุนให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนำไปใช้ในการดำเนินการเชิงรุกตามมาตรการเคาะประตูบ้านที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการได้มีการชี้แจงแนวทางในการดำเนินการให้แก่ทุกท่านไปแล้ว และนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งองค์กรที่พร้อมจะสนับสนุนและเคียงข้างทุกท่านเช่นกันคือหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งในวันนี้ท่านชนสวัสดิ์สวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการได้จัดสรรงบส่วนตัวมามอบเสื้อและหมวกอสมให้กับอสมสมุทรปราการจำนวนกว่า แปดพัน ชุด เพื่อสนับสนุนกิจการของอสมจังหวัดสมุทรปราการ โดยได้มอบหมายให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้แทนมอบ ดังนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าในทุกการทำงานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ยินดีและพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานในทุกด้านของทุกท่านและทุกหน่วยงาน
เช้านะคะเรายังได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการท่าน
เริ่มต้นที่ตรงหัวใจ
สถาปกรณ์กุลเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ท่านสจมณิภการบุญริ้ว ท่านสจสมทวินภูลเกต ส่วนจังหวัดสมุทรปราการเขตอำเภอพระประแดงค่ะ ท่านกิตติพรดวงดี ท่านสจปิตภาสแตงสุวรรณ ลำดับต่อไปขออนุญาตแนะนำสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการค่ะท่านชวลิต บางเสาธงค่ะ พันจ่าเอกทวินตุ้มทองประธานอสมอำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานด่านหน้ามาโดยตลอดนะคะแล้วก็ ในการเฝ้าระวังป้องกันและการควบคุมโรคติดต่อนะคะนั่นก็คือเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งผ่านมาทุกๆท่านทุกภาคส่วนเนี่ยได้มีการทำงานกันอย่างหนักแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการก็ได้มีการดำเนินการเพื่อสนับสนุน ในการป้องกันควบคุมและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาโดยตลอดเช่นเดียวกันนะคะ เห็นว่าตั้งแต่เริ่มการมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะคะเราก็ได้มีการจัดหาวัสดุนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เคมีภัณฑ์เพื่อใช้ในการป้องกันแพร่ระบาดนะคะแมสนะคะน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะคะให้กับหน่วยงานต่างๆสถานศึกษา
อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยก็คือมันรอเวลานานนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วัน นะครับ เอ ที เค เนี่ยจะรู้ผลภายใน สิบห้า นาที ตอนนั้นเนี่ยเราก็มีเต็มเรื่องของประกาศนะครับมาตรการของจังหวัดสมุทรปราการที่เรื่องของการที่จะรวมรวมรวมคนนะครับการจัดประชุมนะครับต่อไปครับ ชุดตรวจนะครับตอนนี้ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับแต่หน้าตาของชุดตรวจเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน นะคล้ายไข้หวัดสองก็คือมีประวัติว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง นะครับ
สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คืออีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญค่ะชุด เอ ที เค จากองค์การจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดนะคะและพี่น้องอสมก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่นำชุด เอ ที เค ในเขตอำเภอเมืองทุกท่านให้เกียรติร่วมมอบเสื้อและ นันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้แทนมอบเสื้อส่วนจังหวัดสมุทรปราการก็ได้มอบชุด เอ ที เค ให้กับท่านประธานอสมอำเภอเมืองด้วยจะนำไปใช้ ในการดำเนินการเชิง
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด